ผลงานนวัตกรรมนักเรียน สมเด็จพระนารายณ์มหาราช นำเสนอ ครูสุรศักดิ์ แสนคำ สมาชิก เด็กชายกีรติ มาธิปิไข เด็กชายพลวัฒน์ โยศรีกุล เด็กชายธนโชติ ท่าพิมาย เด็กชายพงษ์นที ทวีเกียรติกิจ เด็กชายธนพล มาศสาลี เด็กชายศิริพล คนขยัน เด็กชายวิกรม แก้วไพฑูรย์ ประวัติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 3 เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา และเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 4 และพระองค์สุดท้ายของราชวงศ์ปราสาททอง โดยรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นเจริญรุ่งเรืองที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากทรงได้เจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ในด้านการค้า มีการนำวิทยาการสมัยใหม่มาใช้ในประเทศไทยครั้งแรก ทำให้ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแปดสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศไทย ที่ทรงได้รับพระสมานามว่าเป็นมหาราช ผลงานและเกียรติคุณ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 27 ของกรุงศรีอยุธยา ครองราชย์ระหว่าง พ.ศ. 2199 ถึง พ.ศ. 2231 พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถยิ่งจนได้รับการเทิดทูนเกียรติเป็นมหาราช และทรงนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่กรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างมาก ทรงมีพระบรมเดชานุภาพที่ยิ่งใหญ่ ทำให้สงครามกับอาณาจักรต่างๆ ใกล้เคียงได้รับชัยชนะหลายครั้ง มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ อย่างกว้างขวาง เช่น จีน ญี่ปุ่น ฮอลันดา อังกฤษ อิหร่าน ที่สำคัญที่สุดคือได้ส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศสถึง 4 ครั้ง จนได้รับการเทิดทูนว่าเป็นนักการค้าและนักการทูตที่ยิ่งใหญ่ นอกจากนั้นยังทรงปรีชาสามารถในด้านวรรณกรรมเป็นอย่างยิ่ง โดยทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีไว้หลายเรื่อง เช่น โคลงทศรถสอนพระราม พาลีสอนน้อง ราชสวัสดิ์ สมุทโธคำฉันท์ตอนกลาง คำฉันท์กล่อมช้าง กองของเก่า และพระราชนิพนธ์โคลงโต้ตอบกับศรีปราชญ์และกวีมีชื่ออื่นๆ ทั้งยังทรงสนับสนุนงานกวีนิพนธ์ให้เฟื่องฟู เช่น สมุดโมกข์คำฉันท์ของพระมหาราชครู โคลงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชของศรีมโหรส จินดามณีของพระโหราธิบดี ซึ่งนับเป็นตำราเรียนหนังสือไทยเล่มแรก และอนิรุทธคำฉันท์ของปรีชา กวีเอกแห่งราชสำนัก เป็นต้น จนยุคนี้ได้ชื่อยุคว่ายุคทองคำของวรรณคดีไทย